สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่าน และเจ้านายของผมครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ วันที่สี่ ขอต้อนรับพี่น้องด้วยความยินดีที่ถูกหวยแดกทุกทุกท่านครับ ที่พูดถึงเรื่องหวย เรานึกถึงหวยใต้ดิน ที่ท่านทักษิณเอาขึ้นมาบนดิน ลูกหลานคงได้ไปเรียนต่างประเทศกันได้อย่างชื่นอกชื่นใจ แต่พอไอ้คนจังไรเข้ามาบริหารประเทศ มันเอาบนดินลงไปไว้ใต้ดินให้พวกแม่งทำมาหาแดกกันเองพี่น้อง หวยออกทีไรผมละชอกช้ำละกำใจ จะซื้อรัฐบาลก็ไม่ชอบ เพราะกองฉลากวันนั้นไปใช้ไฟนิดเดียว ไปดะไปเราไปที่ปปช ไปเสียบปลั๊กไฟส่องสว่างแค่อ่านหนังสือมึงให้กูดึงปลั๊กออก เดี๋ยวกูจะบอกให้พ่อแม่พี่น้องกูไม่ต้องซื้อหวยมึงเจ๊งแน่ เก็บเงินไว้พี่น้องเอาไว้เล่นหวยบนดินเดี๋ยวเพิ่งซื้อตอนนี้ เอาพี่น้องครับกระเซ้าเย้าแย่กันบอกกันไปนะครับ ว่าสำหรับท่านที่อกหัก นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจ นะครับงวดนี้ข้างบนสองตัวอะไรนะฮะ คนเสื้อแดงไม่เล่นหวยหรอกเชื่อไหมข้างบนออกอะไรนะ สองห้า คนเสื้อแดงไม่เล่นหวยเชื่อไหมข้างล่างออกอะไรครับ สองแปด คนเสื้อแดงเขาไม่เล่นหวย เสื้อแดงเขาไม่เล่นหวยพี่น้องเชื่อไหมข้างบนออกอะไรครับ โอ้โหตรงเป๊ะกันหมดเลย เอาขึ้นมาขอบคุณครับขอบคุณเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนครับ ขอบคุณสำนักงานเขตบางเขนเอารถส้วมความเร็วต่ำมาให้ขอบพระคุณครับ ขอบคุณอาหารครับวันนี้ แม่ต้อยดอนเมืองมาเองเลยครับ ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าตลาดบางกะปิและพี่น้องบางซื่อเอามาให้วันละสามร้อยกล่องครับพี่น้อง วันนี้ใครเป็นแฟนคลับหลายๆคลื่น เอาละพ่อยกแม่ยกเตรียมตัวกันให้ดีๆนะครับเตรียมตัวกันให้ดีๆวันนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องกำลังทยอยเดินทางมาจากวัดพระศรี กำลังหนาแน่นผมขอแนะนำให้ท่านที่นั่งแล้วไม่ชิด ช่วยชิดชิดนิดนึงแล้วตบมือบอกพี่น้องที่อยู่ด้านหลังที่ยืนอยู่นั้นขยับมานั่งให้เต็มครับพี่น้องครับ เชิญเลยครับเชิญเลยนะฮะเพราะเดี๋ยวเลิกสวดของงานงานของ ทางนู้นนะครับเลิกแล้วจะทยอยมามีหลายๆท่านเดินทางมาถึงแล้ว ฮะ อ๋อครับเป็นงานสวดพระอภิธรรมของอาจารย์วรพล นะครับหนึ่งในนักต่อสู้ของพวกเรา พี่น้องครับเดี๋ยวขอรบกวนอีกนิดนึง นั่งด้านข้างขยับมาชิดใน นะครับพี่น้องเห็นเก้าอี้ตรงไหนว่างเข้ามานั่งเลย ฝนยังไม่ตกครับอีกสักครู่เราจะปล่อยงูข้างหน้าครับ ไม่ปล่อยที่นี่ไม่มีงู ที่นี่ไม่มีงูที่นี่ไม่มีใครเป็นคนหัวงู เมียเพื่อนก็เหมือนเหมือนเมียของเพื่อน ไม่เหมือนพวกเฮียจันไรมีมีเห็นเมียเพื่อนเหมือนเมียตัวเอง ช่วงนี้ครับพี่น้องไม่เป็นการเสียเวลาโฆษกหน้าตาดีเขาไม่ให้พูดนาน เขาบอกให้พูดนิดเดียวพอเพราะความหล่อมันแพร่กระจายไปหมดแล้ว เอาพี่น้องครับต้องเหลือด้านหน้าอีกเหลืออีกไม่เยอะนะฮะเหลืออีกประมาณสี่หมื่นที่เท่านั้น นะครับเข้ามาจับจองที่นั่งกันได้เลยขอบพระคุณมากครับช่วงนี้ครับไม่เป็นการเสียเวลา โฟชั่นแนลใครดูบ้าง ดูไม่ดูผมก็บังคับขึ้นแล้วล่ะครับพี่น้องครับตบมือดังๆต้อนรับคุณมะกอกดำเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ
ฝนจะตก น้ำจะท่วม ส้วมจะตัน ท่อจะแตก แอร์จะเสีย เมียจะหนี ผีจะหลอก ไอ้แขนคอกจะมาขู่พี่น้องคนเสื้อแดงก็ไม่กลัวใช่ไหมพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้อง คนที่มีอุดมการณ์ทุกคน แล้วก็กราบกราบสวัสดีไปถึงพี่น้องนะครับทางทีวี วิทยุโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นออกหมดทั่วประเทศขณะนี้ วันนี้นะครับ ที่ถนนราชดำเนิน เขายกระดับครับ เขาได้ยกระดับนะครับตั้งแต่ถนนนะครับขึ้นไปฟุตบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่เวทีตรงนี้นะครับ เราก็ไม่แพ้ครับ เรายกระดับ ตั้งแต่ฟุตบาทขึ้นมาบนข้างบนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือการยกระดับครับ ม็อบรุ่นพี่กับม็อบรุ่นน้องมันแตกต่างกัน ผมบอกว่าอีกกี่ปีกี่ชาติ พรรคประชาธิปัตย์ก็ทำม็อบไม่โต พี่น้องครับ ขอแสดงความยินดีกับพรรคประชาธิปัตย์ ขอแสดงความยินดี กับมวลมหามิตรของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งมีแต่พวกหูหนวกตาบอดเป็นใบ้และ เป็นประสาททางใจไปแล้วนะครับพวกนั้น เขายกระดับครับ ยกระดับ ตั้งแต่เอาเด็กอนุบาลครับ จนไปถึงไอ้แก่หัวงอกฟังไม่รู้เรื่องนะครับนั่งสงกสงากอยู่แถวนั้นน่ะ ยกระดับครับ ยกระดับโคตรพ่อมึงเอาเด็กเมื่อวานซืนมาสอนไอ้แก่ มันเป็นไปได้ยังไงครับ หมายความว่าพรรคประชาธิปัตย์จนปัญญา จนปัญญาเหมือนลูกพี่เขาหัวงอกๆนั่นแหละ ลูกพี่ที่หัวงอกๆแต่ก่อนนี้นะครับ ไปปาฐกถาในค่ายทหารครับ ต่อมาไม่ได้ผลครับ ไปปาฐกถาที่มหาลัยครับ ก็ไม่ได้ผลครับ ต่อมาก็ไปปาฐกถาที่ นะครับ โรงเรียนมอต้น สุดท้ายแล้วผมจำได้นะคนหัวงอกครับ ไปปาฐกถาที่นักเรียนอนุบาลครับ แสดงว่ากลุ่มเหล่านี้นะครับ ไม่มีมุกจะเล่น เล่นแบบไหนพี่น้องประชาชนก็จับทางได้หมด วันนี้นะครับ ผมมะกอกดำเมืองร้อยเอ็ด หัวตะปูแปดจากอำเภอสุวรรณภูมิ อาสามาเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องประชาชนนะครับ ทำไม เวทีนี้ถึงยกระดับครับ ทำไมยกระดับขึ้นมาที่อนุสาวรีย์ปราบกบฏครับเพราะเราเห็นกบฏที่ราชดำเนินเราเลยยกระดับขึ้นมาตรงนี้ครับ พี่น้องครับ ผมเคยพูดแล้วนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ ไปต้มสนธิลิ้มดอกอ้าวลิ้มทองกุลครับ สุดท้าย สนธิลิ้มดอกทองกูเนี่ยครับก็เลยต้มพรรคประชาธิปัตย์มันจะเป็นอะไรครับ ต้มกันไปต้มกันมาล้วนแล้วแต่ไอ้พวกเวรอะไรทั้งหลายแหละครับ เป็นยังไงครับ จะฆ่ากันตายหลังเวทีครับ กูอุตส่าห์ลาจอกสอสอแล้ว ไหนมึงบอกมึงจะมาช่วย สนธิลิ้มทองกุล บอกว่ากูให้มึงลาตั้งแต่ตอนแรก ทำไมถึงไม่ลาตั้งแต่ตอนแรก ดันไปให้กรรมการอะไรก็ไม่รู้นะครับมาลาออก มุกก็แป๊กครับคนไม่สนใจครับ สุดท้ายพรรคประชาธิปัตย์แป๊ก จำเป็นต้องให้ นะครับสสพรรคประชาธิปัตย์ รวมทั้งไอ้แขนคอกด้วยลาออก สุดท้ายแล้วลาออกจะไปเอาสนธิลิ้มทองกุลมาช่วย สนธิ สนธิลิ้มทองกุลก็บอกว่ากูให้พวกมึงลาออก ตั้งแต่วันแรก แล้วกูให้พวกมึงลาออกทั้งพรรคมึงลาออกแค่เก้าตัวเท่านั้นกูไม่ร่วมด้วย โซหน้าหน้า เฮ้ยเติร์ด โซหน้าหน้า โซหน้าหน้ามันดีครั้งครับ ผมบอกแล้วนะครับ คนที่มีหัวใจประชาธิปไตย พูดออกจากปากเขาก็รู้แล้ว ถ้าคนมีหัวใจเป็นประชาธิปไตย ไม่จำเป็นต้องเอาเด็กอนุบาลมาขึ้นเวทีสอนในพวกเวรอะไรนั่นหรอก เด็กเกิดเมื่อวานซืนเนี่ย ขี้มันยังไม่รู้จักเช็ดตูดเลยให้มันมาสอนเรื่องประชาธิปไตยไอ้ชิบหาย หมดมุก ไปวางแผนกันอยู่ทั่ว ครั้งก่อนก็เช่นเดียวกัน ยางพาราก็ไปวางแผนที่โรงพยาบาลชิบหายแป๊กครับ สุดท้ายก็คลานออกมาจากโรงพยาบาล งานนี้ก็เช่นกัน ผมบอกว่า คนไทยขนาดนี้เขารู้ประชาธิปไตยหมดแล้ว เหลือแต่บางมหาลัยเท่านั้น ที่ให้ คณะบอดี ที่ให้อาจารย์นะครับที่ไม่เคยรู้จักประชาธิปไตย ไปพูดกอกหู เอาเงินไม่จ้าง แล้วเป็นไงครับ แป๊กอีกเช่นเคยครับโสหน้าหน้าครับพี่น้องโสหน้าหน้าครับ เป็นยังไงล่ะครับ บ้านนี้เมืองนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าประชาธิปไตยไม่ดีจริง ไปดูประเทศญี่ปุ่นมีการปฏิวัติไหม ฝรั่งเศส ประเทศใกล้บ้านเรามีใครปฏิวัติไหม นอกจากประเทศไทยครับ ปฏิวัติรัฐประหารแล้วเป็นไงครับ ชิบหายกันทั่วหน้า ถามว่า ถ้าเกิดคิดจะปฏิวัติรัฐประหารอีกครั้ง เตรียมครับคนไทยทุกคนครับ เยี่ยวกินเหมือนกบครับคอยดูไม่เชื่อผมครับ รัฐบาลปู ต่อสู้กับนานาอารยประเทศ ด้วยการค้าขายไงมือ เหมือนรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เอาเงินต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย แบ่งปันให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอยู่ดีกินดี แต่ไอ้สันดานนะครับ กลุ่มเป็นขี้ข้าอำมาตย์ มันเสียรายได้ มันกลัวคนไม่นับหน้าถือตา เพราะไอ้นิสัยพวกมึงเห็นแก่ตัวแล้วครับอย่าว่าแต่นับหน้าถือตาครับ เงินเดือนสลึงหนึ่งกูก็ไม่อยากยัดปากให้พวกมึงด้วยซ้ำไป วันนี้ วิทยาแก้วพระใด ไอ้คนดี เป็นนักกฎหมาย เสือกะโหลกไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พี่น้องครับ วันนี้แหละผมจะพูดผมเห็นวิทยาแก้วพระใดแล้ว ผมคันครับ ไม่ใช่คันปากครับต่อไป ถูกต้องคะแนนสิบคูให้เต็มร้อยครับคันตีน โรคไข้หวัดหมู โรคไข้หวัดใหญ่ มีข่าวบอกว่า มีคนไข้อยู่พัทยา สื่อต่างๆ พี่น้องประชาชนก็บอกต้องป้องกันต้องระวัง ไอ้วิทยาแก้วพระใดไอ้คนนี้นะ บอกจะไปให้ข่าว เดี๋ยวประเทศอื่นจะแตกตื่น การท่องเที่ยวเขาจะยกเลิกการท่องเที่ยว ไม่ต้องไปออกข่าว พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เป็นมวย ก็ปล่อยให้นักกฎหมายมาดูแลสาธารณสุข เป็นยังไงครับ กูถามมึงจริงๆวิทยาแก้วพระใด ในฐานะมึงเป็นมือมือกฎหมายแต่เสือกะโหลกมานั่งสาธารณสุข กูถามว่า มึงปล่อยให้คนไทยตายกี่ร้อยคนในสันดาน วิทยาแก้วพระใด กูกลัวคนจำนามสกุลมึงไม่ได้ กูถามว่าที่มึงปล่อยให้ไข้หวัดหมู ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เข้ามาในประเทศไทย พวกของกูตายกี่ร้อยคนในสันดาน ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าต้องเสียห้าพันก่อนถ้ามีไข้ ประกันสังคม กูเสียเงินทุกเดือน ไปหาประกันสังคม มันก็หักค่าเป็นไข้กูห้าพันบาท จริงไหมจริงพี่น้อง จริงไหมจริง นี่ละรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์พวกมึงทำให้พวกกูตายเป็นเบื่อ ไอ้สันดาน วิทยาแก้วพลใด กูถามว่า เวลามึงมาออกสื่อ มึงมายืนหน้าแป้นอยู่ มึงตอบสื่อบอกว่า อาทิตย์นี้ตายน้อยกว่าอาทิตย์ที่แล้วไอ้สันดานเลย นี่คือการแก้ปัญหาของพรรคประชาธิปัตย์ นี่คือคนดีของพรรคประชาธิปัตย์ ทำให้คนไทยตายเป็นพัน เพราะไข้หวัดหมู มาดูคนเลว ไข้หวัดนก มีอันตรายสูง รักษายาก ถามว่าพรรคประชาธิปัตย์ พวกมึงเคยดูข่าวไหม นายกทักษิณ ไปกินไก่ที่ท้องสนามหลวง ใครตายเพราะกินไก่ ด้วยไข้หวัดนกนายกทักษิณจะให้คนละหนึ่งล้านบาทไม่มีใครกล้าตายแม้แต่รายเดียว นี่คือการแก้ปัญหา ถามว่า คุรุพันธ์ จากไอ้วิทยาแก้วพลใดนี่นะ เขาบอกมีการโกงคุรุพันธ์ มันบอกไม่มีโกง ถ้าไม่มีโกงมึงลาออกทำไมล่ะ ลาออกอีกแล้ววิทยาแก้วพลใดเพราะมันโกง พี่น้องครับ ตู้น้ำโซลาร์เซลล์ ก็ด้วยคนดีทั้งหลายนะครับ คนดีทั้งหลายตามโรงเรียนต่างๆเขาไปให้เซ็นรับตู้น้ำโซลาร์เซลล์ ราคาห้าหมื่นบาท ไปเซ็นรับนะครับสองแสนห้า ใช่ไม่ใช่พี่น้อง มันไปเซ็นรับเอาสองแสนห้า ถามว่าสองแสนใครยัดหาแล้วครับถ้าไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์อ่ะ ใครยัดหา กูถามว่าขณะนั้น กอบศักดิ์สภาวสุ เป็นผู้ดูแลโครงการ แล้วปล่อยให้น้องมันไปควบคุมอีกทีหนึ่ง ใกล้เข้ามา มะกอกดำอยู่สถานีวิทยุ เก้าสิบห้าจุดสองห้า มีคนยื่นเอกสารมาเต็มไปหมด มีการโกงกันเกิดขึ้นตู้ละแสนตู้ละสองแสนมันโกงครับพี่น้องครับ ปรากฏว่ากดดันไปกดดันมา จำได้ไหมครับ ตู้น้ำโซลาร์เซลล์ ที่ไปหยุดชะงักเฉพาะกรุงเทพมหานคร กี่พันตู้ กี่หมื่นตู้ ตู้ละสองแสน พรรคการเมืองไหนยัดหาครับพี่น้องบอกด้วยพรรคการเมืองไหนยัดหา พรรคประชาธิปัตย์ เขาจับได้ไล่ทันหมด กอบศักดิ์สภาวสุ บอกน้องผมไม่เกี่ยว ถ้าน้องผมเกี่ยวผมรับรอง สามพันเปอร์เซ็นต์ ผมจำได้ครับในสื่อ สุดท้ายแล้วเป็นยังไงครับ มันรับรองให้น้อง สุดท้ายกอบศักดิ์สภาวสุน้องก็ลาออกเห็นไหมครับโกงไหมครับ สุดท้ายแล้วไปจับได้สอขอสองคนครับ จับได้สอขอสองคน เป็นยังไงครับพรรคประชาธิปัตย์ตัดสินให้สอขอสองคนเขกโต๊ะคนละสองทีกลับบ้านขณะนี้มันเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์กลับมาโกงเหมือนเดิม คนดี คนกรุงเทพป่านนี้ยังไม่รู้คนดีนะครับ ไอ้นี่โกงไหมพี่น้อง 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 พี่น้องครับ วันนี้เจตนามาพูดถึงคนโกง เห็นตัวมาแล้ว ให้พี่น้องนะครับ ออกมารวมตัวกันวันที่สิบแปดถึงยี่สิบ เพื่อจะขจัดคนโกงตัวจริงคือพรรคประชาธิปัตย์ครับพี่น้อง สิบนิ้วน้อยๆของผมล้างอย่างสะอาดปราศจากแก้วแหวนเงินทอง ขอกราบไปรงดวงใจผู้รักประชาธิปไตยรักความถูกต้องรักความเป็นธรรมทุกคนทุกท่าน พี่น้องครับ คนมองคนเห็นคนเป็นคนคนนั้นละคน คนมองคนเห็นคน ไม่เป็นคน คนนั้นไม่ใช่คนครับพี่น้อง หมดเวลาครับระฆังช่วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ